ท่านที่รักทั้งหลายครับ เราทุกคนนั้นล้วนเกิดมาจากพ่อแม่ นี่คือความแท้จริงของชีวิต เมื่อเราย้อนกลับไป ก็จะพบว่ามีพ่อแม่มากมายมหาศาล ที่สร้างพ่อแม่ของเราขึ้นมา นี่คือข้อเท็จจริง ท่านทั้งหลายครับ ภาพเหล่านี้คือความแท้จริงประการแรกที่บอกว่าเราทุกคนนั้นเกิดขึ้นมาจากหลักการแห่งพ่อแม่ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ช่วยยืนยันอย่างชัดเจนว่าเราไม่ได้เกิดขึ้นมาโดยบังเอิญ ตามกระบวนการวิวัฒนาการที่ถูกสอนต่อๆกันมา ท่านที่รักทั้งหลายครับ ในตลอดประวัติศาสตร์ มนุษยชาติละเลยที่จะเข้าใจถึงหลักการแห่งพ่อแม่ และเลือกดำเนินชีวิตแบบทางใครทางมัน นั่นคือปัญหาที่แท้จริง ในทางกลับกัน ถ้าหากมนุษยชาติเข้าใจความจริงที่เสมอกัน ปัญหาที่เรากล่าวมาข้างต้นจะได้รับการแก้ไข ท่านที่รักทั้งหลายครับ ท่านจะต้องสอบผ่านหลักการแห่งการสร้างสรรค์ และมีชีวิตตามหลักการแห่งการสร้างสรรค์ ท่านจึงจะไปสู่เป้าหมายที่แท้จริงของชีวิตได้ ท่านทั้งหลายเรียนรู้วิชาต่างๆมากมาย แต่กลับไม่รู้เรื่องราวของชีวิต ซึ่งเป็นเรื่องราวที่เข้าใจได้ง่ายๆ โดยผ่านหลักการแห่งการสร้างสรรค์ ท่านที่รักทั้งหลายครับ ภาพที่อยู่ในแว่นขยายเบื้องหน้าท่านนี้ คือความแท้จริงของทุกสิ่ง อันเป็นที่มาของชีวิตของเราทุกคน ภาพเหล่านี้ช่วยยืนยันอย่างชัดเจนว่ามีผู้สร้างดำรงอยู่ ที่ใช้หลักการนี้ในการสร้างสรรค์ทุกสิ่ง เราทุกคนที่จะเชื่อมโยงความแท้จริงให้เป็นหนึ่งเดียวกัน ซึ่งความเชื่อทั้งหลายที่แตกต่าง จะถูกรวมให้เป็นหนึ่งเดียวกัน เมื่อมนุษยชาติเข้าใจหลักการแห่งการสร้างสรรค์อย่างสมบูรณ์ นี่คือเรื่องราวของความเป็นมาของตัวตนของเราทุกคน ท่านที่รักทั้งหลายครับ หลักการแห่งการสร้างสรรค์นั้นเป็นสิ่งที่สมบูรณ์ หากเราเข้าใจหลักการแห่งการสร้างสรรค์ ชีวิตของเราก็จะสมบูรณ์ นั่นคือความแท้จริงยิ่งยวดที่ไม่มีใครปฏิเสธหลักการเหล่านี้ได้
ผมเชิญชวนท่านทั้งหลายเข้าไปดูช่อง YouTube ชื่อ Understand Point Understand Together และร่วมกันเสวนาในวงกว้าง เพื่อที่จะร่วมกันพิสูจน์ว่านี่คือความแท้จริงหรือไม่ ในที่สุดแล้วเมื่อมนุษยชาติเข้าใจความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้ นั่นคือเส้นทางร่วมที่มนุษยชาติจะไปสู่สันติสุขและสันติภาพอย่างสมบูรณ์ นี่คือจุดเริ่มต้นของยุคใหม่
ยุคที่มนุษยชาติจะเข้าใจถึงรากฐานของชีวิตอย่างแท้จริง แล้วเจอกันที่ช่อง Understand Point Understand Together นะครับ